สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์ประจำวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม เกมทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ยังน่าสนใจนะครับที่ยุโรปมี 2 ทีมมหาชนนะครับ 2 ทีมที่มีแฟนฟุตบอลชาวไทยและก็ทั่วโลกติดตามกันมากอันดับต้นๆเลยพบกันนะครับอังกฤษพบบราซิล
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
แข่ง 02:30 น.ก็เป็นการเตรียมทีมแข่งฟุตบอลชิงแชมป์ทวีปนะครับอังกฤษนั้นเตรียมแข่งยูโร 2024 ที่จะแข่งเดือนมิถุนายนบราซิลก็เช่นเดียวกันนะครับเตรียมแข่งโคปาอเมริกาเดือนมิถุนายนเหมือนกันนะครับก็เลยนัดมาอุ่นเครื่องกันที่เวมบลีย์อันดับโลกอังกฤษเวลานี้ดีกว่านะครับอันดับ 3 ส่วนบราซิลนั้นอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยดีอาจจะเป็นขาลงก็ได้อันดับ 5 นะครับซึ่งอังกฤษก็มีผลงานที่ดีนะครับภายใต้การคุมทีมต่อเนื่องของแกเรธ เซาเกตในฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกก็เป็นแชมป์กลุ่ม 4 ผลงานชนะ 6 เสมอ 2 นะครับและหลังจากนั้นก็จับสลากเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลยูโรนะครับก็อยู่ในกลุ่มที่ถือว่าอาจจะไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับอังกฤษในฐานะรองแชมป์เมื่อครั้งก่อนมีโอกาสผ่านเข้ารอบในกลุ่ม C นอกจากอังกฤษก็มีสโลวีเนียเดนมาร์กและก็เซอร์เบียนะครับแกเรธ เซาเกตก็เตรียมทีมเพื่อสู้ศึกในกลางปีส่วน บราซิลนั้นผลงานไม่ดีในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเวลานี้ผ่านไป 6 นัดอยู่อันดับ 6 เลยนะครับจากผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 และเริ่มต้นชนะ 2 นัดก่อนแต่ว่า 4 นัดหลังเสมอกับแพ้ต่อเนื่อง 3 นัดติดต่อกันซึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับบราซิลดังนั้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับได้โค้ชโดริวัลจูเนียร์เข้ามาคุมทีมนะครับก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับอังกฤษและสเปนในช่วงฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้นะครับแกเรธ เซาเกตก็เลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดเวลานี้นะครับก็หลักๆเล่นอยู่ในอังกฤษในพรีเมียร์ลีกก็มีจากต่างลีกอยู่ 3 คนด้วยกันก็มีเฮนเดอร์สันจากอาแจ็กซ์มีจูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริดแล้วก็แฮร์รี่เคนกัปตันทีมจากบาเยิร์นมิวนิกที่เหลือนี่ทีมหลักๆทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้นกองหลังคายวอลเกอร์สโตนส์แม็กควายชิลเวลโจโกเมสนะครับตรงกลางก็นำโดยดิแคนไรส์นะครับมีเจมส์แมดิสันแล้วก็เฮนเดอร์สันเป็นรองกัปตันทีมจูดเบลลิงแฮมแนวรุกแฮร์รี่เคนแรชฟอร์ดซาก้าฟิลโฟเดนนะครับจะมีหน้าใหม่ก็มีคอบบี้ไมนูมีแอนโทนีกอร์ดอนแนวรุกยังมีเอวานโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดด้วยส่วนบราซิลนั้นไม่มีผู้เล่นหัวหน้าทีมอย่างคาเซมิโร่จากแมนยูนักเตะจากแมนยูไม่มีชื่อนะครับแนวรุกจะเป็นริชาร์ลิซอนมีวินิสจูเนียร์แล้วก็ราฟินญาโรดริโก นี่มาจากสเปนนะครับแล้วก็มีจากพรีเมียร์ลีกในอังกฤษอย่างลูคัสปาเกต้าบรูโน่กิมาไรส์รวมทั้งดักลาสลุยส์จากแอสตันวิลล่าก็หลายคนอยู่ในสโมสรเดียวกันกับผู้เล่นทีมชาติทั้งสองทีมนะครับเกมน่าจะเป็นทางฝั่งของอังกฤษที่ดูจะเล่นด้วยกันมามากกว่านะครับทั้งจากสโมสรหรือว่าจากการเล่นทีมชาติผลงานก็ดีตั้งแต่ยูโรรอบคัดเลือกส่วนบราซิลนั้นต้องปรับจูนกันใหม่นะครับมองไปที่เกมอาจจะไม่ได้บู๊ดุดันกันมากมายแต่ท้ายที่สุดแล้วยังเชื่อว่าอังกฤษมีโอกาสนะครับจากสถิติอุ่นเครื่อง5นัดหลังสุดนี่เท่าๆกันเลยนะครับเสมอ3ผลัดแพ้ผลัดชนะคนละ1แต่ว่าครั้งนี้ยังมองไปที่อังกฤษน่าจะเตรียมตัวแล้วก็มีกองเชียร์ให้การสนับสนุนมีโอกาสชนะด้วยผลต่าง1ประตูครับ
ทีเด็ดทุกแมตช์ @AD888
เกมอุ่นเครื่องอีกคู่หนึ่งถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์อีกคู่นะครับสองอดีตแชมป์โลกอดีตแชมป์ยุโรปพบกันแข่งเวลาตี 3ครับฝรั่งเศสพบเยอรมันฝรั่งเศสถือว่าผลงานดีนะครับภายใต้การคุมทีมยาวๆต่อเนื่องของเดชองนะครับขณะที่เยอรมันแม้ว่าจะแผ่วๆลงไปแต่ว่าครั้งนี้กลางปีเดือนมิถุนายนจะเป็นเจ้าภาพจัดยูโรรอบสุดท้ายนะครับฝรั่งเศสเล่นรอบคัดเลือกเยอรมันไม่ต้องเล่นในฐานะเจ้าภาพโดยที่ผลงานของฝรั่งเศสในรอบคัดเลือกเป็นแชมป์กลุ่ม D ไม่แพ้ทีมไหนนะครับ8นัดชนะ7เสมอ1ส่วนเยอรมันหลังจากที่ล้มเหลวในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดที่กาตาร์ก็เหมือนกับสร้างทีมขึ้นมาใหม่ผสมผสานนะครับชุดเก่าชุดใหม่โดยได้นาเกลส์มันมาเป็นเทรนเนอร์หรือว่าเป็นโค้ชนั่นเองนะครับเป็นโค้ชหนุ่มส่วนเดชองนั้นก็มาถือว่าคร่ำวอดนะครับเป็นทั้งผู้เล่นที่เป็นแชมป์โลกเป็นทั้งโค้ชที่พาทีมเป็นแชมป์โลกมาแล้วนะครับเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเกมอุ่นเครื่องนะครับเยอรมันเอาชนะได้2-1โทมัสมุลเลอร์กับซาเน่ทำ2ประตูส่วนฝรั่งเศสได้จากลูกจุดโทษของกริสมัน นะครับก็เป็นเยอรมันที่เอาชนะไปส่วนฝรั่งเศสของเดชองหลังจากที่อุ่นเครื่องแพ้เยอรมันในครั้งนั้นแล้วเล่นอีก4นัดทั้งยูโรรอบคัดเลือกแล้วก็เกมอุ่นเครื่องไม่แพ้เลยนะครับชนะ3เสมอ1นัดล่าสุดเสมอกรีซ2-2แต่ว่าก็เป็นแชมป์กลุ่มไปเรียบร้อยส่วนเยอรมันเกมอุ่นเครื่อง5นัดหลังนี่ชนะ2แพ้2เสมอ1 3นัดหลังไม่ชนะเลยนะครับเสมอเม็กซิโกแพ้ตุรกีแล้วก็แพ้ออสเตรียนะครับก็ต้องปรับปรุงหรือว่าปรับจูนให้มากๆเพราะว่าใกล้ถึงช่วงเวลาเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ยูโรรอบสุดท้ายนะครับสำหรับนาเกลส์มันต้องทำการบ้านอย่างหนักครั้งนี้ก็ใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเพื่อเตรียมทีมนะครับฝรั่งเศสก็ถือว่าเป็นทีมเต็งในทุกรายการที่แข่งเลยครับคราวนี้เดชองก็ใช้ผู้เล่นที่เล่นอยู่ใน ลีกหลักๆของยุโรปนะครับนอกเหนือจากในลีกเอิงแล้วนะครับนำโดยเอ็มบัปเป้ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็มีพี่ใหญ่อย่างชิรูในแนวรุกนะครับมีเดมเบเล่มีมาคัสซูรามนะครับกองหลังก็จากลิเวอร์พูลอย่างคูนาเต้ที่มีอาการบาดเจ็บก็อยู่ในชุดนี้ด้วยมีปาวาลูคัสเอร์นันเดสคุนเดส่วนตรงกลางนะครับมีโฟฟาน่าชัวมานีราบิโอจากยูเว่คามาวิงกาเรียกว่า big name ทั้งสิ้นแล้วก็มาจากสโมสรใหญ่ๆในลีกหลักๆขณะที่เยอรมันของนาเกลส์มันก็จะมีพี่ใหญ่เหมือนกันเป็นโทมัสมูลเลอร์ในวัย 34 ปีมีคายฮาแวร์ตจากอาร์เซนอลกองหน้าอย่างจากดอร์ทมุนด์ฟูเคิร์กนะครับนัดนี้เล่นที่ดอร์ทมุนด์สนามของดอร์ทมุนด์แล้วก็มีกุนโดกันเป็นกัปตันทีมจากบาร์เซโลนามูเซียล่ามีโทนี่โครสในวัย 34 ปีก็มีหลายคนที่อยู่สโมสรเดียวกันต้องมารับใช้ทีมชาติแล้วเจอกันนะครับเกมน่าจะสู้กันแบบรู้ไส้รู้พุงกันทันกันนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นทีมใหญ่แล้วนักเตะก็คุ้นเคยกันในระดับสู้กันทั้งสโมสรหรือว่าอยู่สโมสรเดียวกันแต่ว่าฝรั่งเศสดูจะคุณภาพระยะหลังดีกว่านะครับ4นัดหลังหลังจากที่แพ้เยอรมันแล้วก็ไม่แพ้เลยส่วนเยอรมันสวนทางกัน2นัดหลัง3นัดหลังเลยนะครับไม่ชนะเสมอ1แพ้2ก็เลยมองไปที่ฝรั่งเศสเจ้าถิ่นครับมีโอกาสเอาชนะเรียกว่าแก้มือในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนกันยายนที่แพ้เยอรมันไป1ประตูก็ถือว่าน่าพอใจสำหรับกองเชียร์ทีมตราไก่ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายชนะครับเป็น2คู่กับเกมอุ่นเครื่องประจำวันเสาร์กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีครับ